สนับสนุนโดย J I B ครบเครื่องเรื่องไอที Acer ASUS Deva Natural คอมไทยระดับโลก Neolution Corsair Gigabyte และ Face Studio
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราแตงคอมและผมไอซ์แตงคอมครับ หลายๆคนใจจดใจจ่อกับการมาของการ์ดจอหนึ่งรุ่นครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเปิดตัวเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา จริงๆข่าวมันมีมาตั้งแต่ปีกว่าแล้วนะครับ มันออกมาเพื่อน่าจะช่วยชีวิตใครหลายๆคนได้ เพราะบางคนเนี่ยอยากจะเล่นตัว สามเก้าศูนย์ แต่เฮ้ยมันแพงไปไหมนะครับ เพราะ สามเก้าศูนย์เนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่า หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันถูกกว่านะครับ แล้วก็มันแรงกว่าตัว สามแปดศูนย์ ด้วย เอาพูดอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ต้องปิดแล้วมั้งนะครับ ดูกันเลยดีกว่าครับ วันนี้มันคือตัวนี้ครับ Sapphire Nitro อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ Overclock ด้านหน้าของตัวกล่องนะครับเขาบอกว่า Support AMD FreeSync มี Eyefinity ด้วยที่สำคัญการ์ดตัวนี้ แรม สี่ กิกครับ เดี๋ยวผมให้ดู bundle กันก่อน ตัวการ์ดวางอยู่ข้างๆแล้วนะครับ แต่ของแถมมันจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ชุดแรกเลยครับ อันนี้เป็นแผ่นซอฟต์แวร์ Driver นะฮะ ให้สติ๊กเกอร์ Power by Sapphire มาด้วย หนึ่ง อัน แล้วก็ตัวนี้ครับ ชุดคู่มือในการติดตั้งตัวการ์ดแล้วก็การเชื่อมต่อ Eyefinity ด้วยครับ แล้วก็หัวแปลงนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงจาก ดี วี ไอ ดี เป็น D Sub วี จี เอ สิบห้า pin ให้มาอีก หนึ่ง หัว ภาพรวมของตัวการ์ดนะครับ สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ จาก Sapphire เนี่ย มันจะไปคล้ายกับตัว สามแปดศูนย์ เฉยๆนะครับ รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันก็คือ Sapphire Nitro นี่แหละ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าทีละจุดเลยครับ ด้านหน้าตัวการ์ดครับ เห็นชัดเจนเลยคือเป็นพัดลม สอง ตัวนะครับ พัดลมทั้ง สอง ตัวนี้มีขนาด สิบ เซนติเมตรเท่ากันทั้งคู่ ชื่อที่มาของมันนะครับก็คือ Dual X นั่นเอง X ก็คือ สิบ Dual ก็คือ สิบ สอง ตัวแบบนี้ เป่าอัดลงไปที่ฟิล์มระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ฝาครอบหรือว่า cover ข้างบนตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะ แต่บางจุดบางตำแหน่งมีการเล่นเป็นลายปัดเสี้ยน แต่ก็คือเนื้อพลาสติกนั่นแหละ แต่ว่าสันตรงนี้ทางด้านบนของตัวการ์ดนะครับ แล้วก็ด้านล่างของตัวการ์ดเนี่ย มันจะเป็นอลูมิเนียม plate สีเทาๆไทเทเนียมประมาณนี้ เป็นลายจุดๆๆนะครับ แล้วก็มีเขียนว่าเป็น Sapphire ด้วย แบบนี้ครับ นี่เลยสวยงาม ดูมีลูกเล่นนะฮะ สำหรับ heat pipe ด้านนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่ามีทั้งหมด สี่ เส้น เป็น pipe ขนาด หก มิลครับ ทั้ง สี่ เส้นเลย แล้วมันก็เป็น U shape U shape คืออะไร วิ่งแบบนี้ครับ เป็นตัว U ฝั่งละ สอง เส้นนะครับ ซ้าย สอง ขวา สอง ช่วยกันในการระบายความร้อนครับ ฟินเป็นอลูมิเนียมนะครับ แนวเดียวกับตัวการ์ดแบบนี้ ยาวเต็มตัวการ์ดเลยนะครับ ประมาณนี้กำลังดีครับ พื้นที่ในการติดตั้งของตัวการ์ดเป็นพื้นฐานไปแล้วครับ Dual Slot ก็คือ สอง สล็อตนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับการระบายความร้อน ให้ลมที่มันพัดผ่านเข้าไปทางด้านหน้าเนี่ยมาระบายออกมา drain ออกมาทางด้านข้างได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นสวิตช์เป็น Dual BIOS แหมสลับได้เลยนะครับ ซ้ายขวา เล็บผมก็ชัดเกิน และตรงนี้ครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงเป็น หก pin แค่ สอง หัวเท่านั้นเอง เรื่องการกินไฟรอดูครับ ใช้ไฟนิดเดียวจริงๆ ด้านหลังตัวการ์ดนะครับ backplate ความหนาประมาณ สอง มิลนะครับ เป็นอลูมิเนียมสีดำ และลวดลายที่ตัดมาเนี่ย เป็นสีขาวตัดกับสีเทา มีโลโก้ Sapphire ตรงนี้ครับ เป็นหลุมเว้าลงไปนะครับ ประมาณ สิบ รู สิบสอง รูประมาณนี้นะฮะ แล้วลายตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับสนามแข่งรถอะเป็นแบบ track drag อะไรประมาณนี้ สวยงามดีครับ ความชอบส่วนตัวเลยฮะแนวนี้ แจ๋ว พอร์ตในการเชื่อมต่อหน้าจอนะครับ ให้มันทั้งหมด สี่ ช่อง เดี๋ยวผมจะบอกว่าต่อ Eyefinity พอร์ตไหนบ้าง เอาพอร์ตนี้ก่อนครับ DVI-D แบบดิจิตอลสำหรับจอที่ใช้กับพอร์ตนี้ ยุคสมัยนี้เริ่มหายากแล้ว แต่ก็ยังพอมีอยู่ครับ ราคาสูงนิดนึงนะฮะสำหรับจอ ด้านล่างครับ DVI-I พอร์ตสีขาว ถ้าจะแปลงไปเป็น D-Sub สิบห้า pin ให้ใช้พอร์ตสีขาวนี้ครับ DVI-I ถัดมานะครับ อันนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ เค ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ครับ และสุดท้ายครับ ดี พี หรือว่า Display Port สี่ เค เหมือนกันได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ณ เวลานี้ ถ้าเกิดว่าคุณจะเชื่อมต่อแบบ Eyefinity สาม จอ ใช้ สาม พอร์ตด้านล่างเลยครับ DVI-I นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ดี พี ตรงนี้ก็ยังต้องมีอยู่ครับสำหรับช่องในการระบายความร้อนเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แล้วความยาวของตัวการ์ดครับ ลากให้ดูเลยครับ จะจะ ยี่สิบสามจุดแปด เซนติเมตรนะฮะ ยี่สิบสามจุดแปด เซนติเมตร กำลังดีครับ ไม่ยาวเกินบอร์ดไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ปกติแน่นอน ใส่ได้นะครับสำหรับเคสทั่วๆไป และน้ำหนักของการ์ดตัวนี้ครับ ตืดตืดตืด แปดร้อยเก้าสิบสอง กรัม แปด ขีดเกือบ เก้า ขีดโดยประมาณนะครับ ถือว่าไม่หนักเกินนะฮะ แล้วก็ไม่เบาเกิน เหมาะสมแล้วนะครับ กับไซส์การ์ดแบบนี้ ทีนี้ครับก็เหลือเรื่องของผลการทดสอบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่สไตล์ AMD คนพูดกันเยอะครับ ไม่ใช่เราพูดนะฮะ อันนี้ได้ยินเข้ามา AMD ห้ามแรง ห้ามแพง ห้ามร้อน ไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวบอกสเปคกันนิดนึงนะครับ ซี พี ยู ที่ใช้ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เราวิ่งที่ สี่จุดหก นะครับ บอร์ด อ่า เป็นตัวนี้ครับ Gigabyte แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ Gaming จี ที แรมอันนี้อลังการนิดนึงครับ ดี ดี อาร์ สี่ Dual Channel สิบหก กิกครับ เป็นแรม Team Group สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับสำหรับ bus แรม ซี แอล ตามนี้เลยครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบสอง หก ห้า สาม สอง ที โอเค นี่นะครับแรม Team Group นะฮะ โชว์นิดนึงครับ ของเขาดีจริงๆ ถัดมาครับ ดูสเปคตัวการ์ดกันเลยดีกว่า Name นะครับ ชื่อการ์ดเป็น Radeon อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ Series มันไม่ได้ไม่ได้ระบุมานะครับว่าเป็น สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ แต่มันคือการ์ด สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ นี่แหละนะฮะ จี พี ยู ครับ เป็น Tonga Revision เอฟ หนึ่ง ครับ ยังเป็น ยี่สิบแปด นาโนเมตรอยู่นะฮะ แล้วทีนี้ครับ ดูตัวนี้เลยจำนวนของ Shader Stream Processor นั่นเอง สองพันสี่สิบแปด unit นะครับ สองพันสี่สิบแปด นี่ก็ ก็ถือว่าเป็นการ์ดซีรีส์ที่เป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ เป็น แรม จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับของ Elpida แรม สี่ กิก ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือครับ โดยเฉพาะคนที่เล่นเกมที่หน้าจอความละเอียด Full เอช ดี สบายสบายเลยนะครับ Bus Width สองร้อยห้าสิบหก บิต Bandwidth ตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกะไบต์ per sec นะครับขวดส่วน Core Speed เดิมครับ หนึ่งพันสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ Memory Speed หนึ่งพันห้าร้อย คูณสี่เข้าไปครับ หกพัน เมกะเฮิรตซ์ อันนี้เราวิ่งสเปคเดิมๆเลยนะครับวันนี้ อ่ะทีนี้ครับ เดี๋ยวไปลอง benchmark กันตัวแรกเลยฮะ สาม ดี Mark Fire Strike เหมือนเดิมครับ Custom Default ครับ แล้วก็ตัดเอา Demo ทิ้งไป แล้วก็ run เลยนะเดี๋ยวดูคะแนนคร่าวๆครับ สตาร์ทครับ ฉากแรกประมาณ สี่สิบสี่ เฟรม ไม่ธรรมดาครับ เอาเรื่องอยู่นะฮะ ลื่นไหลครับ smooth ห้าสิบ บ้างแหละ สีสันสไตล์ AMD ครับ เหมือนเดิม ให้ความสดใสแสงเงาเต็มที่ สามสิบเก้า มั่งครับเมื่อกี้ ยังไม่รู้สึกถึงอาการหน่วงนะฮะ ฉาก สอง สตาร์ทประมาณ สามสิบห้า เฟรมครับ ฉากนี้จะ detail เยอะนิดนึง ควันนะครับสะเก็ดไฟ ห้าสิบสอง เฟรม ยังลื่นอยู่ครับ smooth detail ครบถ้วนครับ สามสิบเจ็ด เฟรม โอเค ควันยังเป็นก้อนอยู่ครับ ฉากสุดท้ายแล้ว สตาร์ท สิบห้า เฟรมครับ โดยประมาณ ฉากนี้กินทั้งคู่ทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ตัวการ์ด กระตุกไม่ต้องตกใจครับ สิบสี่ สิบห้า เฟรม เรื่องปกติ Combine Test ฉากนี้โหดอยู่แล้วฮะ สีสันยังชัดเจนเหมือนเดิมครับ มาแล้วครับสำหรับคะแนน แปดพันสี่ร้อยแปด คะแนนครับ แปดสี่ศูนย์แปด ที่เหลือคะแนน graphic score นะครับ physics combine score ดูได้ตามนี้เลย ถือว่าโอเคครับ ถ้าให้ดูเทียบจากคะแนนตรงนี้ มันจะเยอะกว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่ถึง เก้าเจ็ดศูนย์ โอเคครับสำหรับ สาม ดี Mark Fire Strike แล้วก็มาถึงเกมครับนะครับ จี ที เอ ห้า เดี๋ยวให้ดู setting กันก่อนครับปั๊บตามนี้เลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ็ม เอส เอ เอ เราปิดนะครับ VSync เราปิดครับ สามหลอดนี้เต็มนะฮะ Very High Very High Ultra ครับ เอ็กซ์ แปด ครับ Reflection เอ็ม เอส เอ เอ น้ำเต็มที่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ครับ Glass Quality Ultra Post Effects Ultra Motion Blur นี่ไม่จำเป็นครับ แล้วแต่ชอบความสวยงามแบบไหน นี่ครับ Filtering เอ็กซ์ สิบหก High Very High โอเค ทีนี้ครับตัว Advanced Advanced ผมเปิด อ่า โทษนะ ผมเปิดเฉพาะตัวนี้นะครับ สาม step หรือถ้าคุณอยากจะเพิ่มตัวนี้ก็เพิ่มไปครับ ไม่มีผลนะครับ ผมเอาตัวนี้พอ มีผลแน่นอน เห็นไหมฮะ เอาสาม step พอ อ่ะ ทีนี้ครับ เดี๋ยว benchmark ดูกันก่อน รอแป๊บ ซ้ายมือด้านบน เอ็ม เอส ไอ Afterburner ครับ ตอนนี้ฮะ กินแรมเครื่อง สี่จุดสาม กิก กินแรมการ์ด สองจุดสี่ กิก frame rate อยู่ ห้าสิบ ครับ โดยประมาณ อุณหภูมิของตัวการ์ด หกสิบ องศา พัดลมปล่อย auto ทำงานที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืม สามสิบห้า เฟรมครับ แรมการ์ดกินเป็น สองจุดเก้า กิกครับตอนนี้ แรมเครื่อง สี่จุดห้า กิก ฉากนี้ประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เฟรมครับ อุณหภูมิการ์ด หกสิบสอง พัดลม auto นะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ พัดลม ถัดมาอีกหนึ่งฉาก ฉากนี้เยอะนิดนึง ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด แรมการ์ดกิน สาม ประมาณ สามจุดหนึ่ง กิกละ อุณหภูมิยังเท่าเดิมครับ ประมาณ หกสิบสอง ที่พัดลม auto สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ฉากนี้โหดนิดนึงครับ สี่สิบ สามสิบเก้า สามสิบเจ็ด สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะครับ จุดต่ำสุดเมื่อกี้ กินแรมการ์ด สาม กิก แรมเครื่อง สี่จุดเก้า กิก อุณหภูมิ หกสิบสอง หกสิบสาม ครับ พัดลมการ์ดยังทำงานเท่าเดิม ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จี พี ยู วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฟรม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบสอง ถ้าถามผมหมอความเนียนความ smooth ผมพอแล้วอะผมพอใจแล้ว เล่นได้แน่นอน ยิ่งคนที่ใช้เป็นจอ Full เอช ดี นะ เหลือๆครับ คุณสามารถปรับ detail ตัวเกมขึ้นมาได้อีก อ่า แรมเครื่องตอนนี้กิน ห้าจุดสาม กิกครับโดยประมาณแรมการ์ดประมาณ สองจุดเก้าสาม กิกอุณหภูมิการ์ด หกสิบสี่ องศาพัดลมทำงานประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม เฟรม per sec เห็นไหมครับว่าแรมเครื่องกินเยอะเหมือนกัน ห้าจุดสี่ กิก เพราะฉะนั้นคนที่ใช้แรมเครื่องทั้งหมด แปด กิก คิดให้ดีนะครับว่ามันน้อยไปหรือเปล่า บางคนคิดว่าพอแล้วแต่จริงๆแล้วผมมองว่ามัน มันเสี่ยงเกินอ่ะมันเฉียวไปหน่อย อ่ะกลับมาต่อครับดูอุณหภูมิการ์ดหกสิบสี่ พัดลมทำงาน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แรมการ์ดกิน สามจุดหนึ่ง กิกยังไม่เพิ่มเติมเท่าไหร่ครับ แรมเครื่องจะ ห้าจุดห้า แล้วครับ เฟรม ห้าสิบ นิดๆเล่นได้ครับสบายมาก หายห่วงฮะ ตึม สี่สิบเจ็ดครับต่ำสุดเมื่อกี้ ถือว่าผ่านแล้วนะฮะ ทีนี้กลับมาลองเล่นจริงครับ preset เดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวผมขอวาดเมาส์ อ่าวาดเมาส์มีมีอาการรู้สึกนิดนิดครับนิดเดียว ว่ามันมี ตอบสนองไม่ทันบ้างนิดหน่อย ถ้าอยากได้ที่มัน feeling แบบ smooth กว่านี้ ก็เป็นลด detail เอา ตอนนี้ frame rate อยู่ สามสิบสอง เฟรม การ์ดทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิ หกสิบสาม แรมการ์ดยังกินเท่าเดิมครับ ประมาณ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง กิก แรมเครื่อง ห้าจุดสี่ กิก สวยดิ อย่างนี้ต้องสวย อ่า ไปดูหญ้าเยอะเป็นยังไงบ้าง สามสิบเอ็ด เฟรม สามสิบ เฟรม ทานดีก็มีไม่ค่อยจะวิ่งกันฮะ อ่ะหญ้าเยอะๆ สามสิบ เฟรม ยี่สิบเก้า โอ้โห ลงไปได้สวยงามมาก สามสิบ เฟรม ได้อยู่นะครับ อ่ะ น้ำ detail ยังมาอยู่ โอเคนะครับ ประมาณ สามสิบ เฟรมนี่แหละฮะ เล่นได้ สำหรับคนที่ใช้ Full เอช ดี ก็ต้องได้เฟรมเยอะกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูอุณหภูมิการ์ดกันนิดนึง นะครับ ผม burn เลยครับ stress ไป FurMark ตัวเดิม อ่ะ core mem วิ่งเต็มที่ของมันแล้ว นะครับ core พันสี่สิบ mem หกพัน พัดลมผมจะปล่อย auto แล้วกันเนาะ จะได้ไม่แบบข้อกังขา อุณหภูมิห้องวันนี้เย็นนิดนึงครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รู้สึกได้เลยครับ ขนลุกขนพอง อุณหภูมิการ์ดตอนนี้ หกสิบห้า องศา นะครับ ทีนี้ฮะ พัดลมเนี่ย พันกับอีก ห้าสิบ นะครับ พันกับอีก ห้าสิบ รอบ หกสิบ รอบโดยประมาณ อุณหภูมิขึ้นไปเป็น หกสิบเจ็ด หกสิบแปด นะฮะ โอเคครับ ดูตรงนี้ จี พี ยู ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิ หกสิบเก้า นะครับหกสิบเก้านะถ้าเกิดว่าปล่อย auto แล้วไม่มีโหลดเนี่ย พัดลมจะ หมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับไม่ใช่ว่าหยุดนิ่งเลยนะ มันจะไม่ใช่แบบว่าศูนย์เดซิเบลขนาดนั้นมันจะมีหมุนบ้างนี่ครับนิดๆหน่อยๆวืดแล้วมันก็ดับ นะครับพออุณหภูมิมันต่ำได้ที่มันก็จะหยุด พอเริ่มอุณหภูมิขยับสักหนึ่งองศาสององศาวืดมันก็ดับ แต่ไม่มีเสียงแต่ถ้าเกิดว่า ลองดูฮะ ปรับพัดลมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ยินอยู่นะครับ ว่าเสียงพัดลมมันขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุณหภูมิจะลดลงไปเรื่อยๆพัดลมรอบสูงสุดของการ์ดตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบ รอบครับ อุณหภูมิดิ่งลงเรื่อยๆครับหกสิบห้าองศาเข้ามาแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็อัตราการกินไฟตอนนี้ idle ครับอยู่ประมาณเก้าสิบวัตต์นะครับขำๆเลย ทั้ง system ครับไม่รวมจอเดี๋ยวผมลองโหลดในโหมด สาม ดี ครับ ซี พี ยู ด้วยแล้วก็การ์ด Full ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้พุ่งขึ้นมานะฮะอยู่ที่ ช่วงสักสามร้อยยี่สิบวัตต์ นะครับสามร้อยยี่สิบวัตต์สามร้อยยี่สิบเอ็ดวัตต์ อ่ะผมแถมให้นิดนึงครับเดี๋ยวผมจะเติม ปรับรอบของพัดลม ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไฟเพิ่มนะครับดูเอานะ อ่ะมันก็จะเพิ่มมาอีกประมาณเจ็ดวัตต์ หกวัตต์เจ็ดวัตต์โดยประมาณ ก็ประมาณนี้ครับสามร้อยสี่สิบวัตต์ power คุณก็หาสักห้าร้อยวัตต์ขึ้นไปครับหกร้อยวัตต์ก็ได้แล้วแต่ สำหรับการ์ด Sapphire อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ Nitro Overclock ตัวนี้เนี่ย สำหรับความแรงก่อนเลยแล้วกันครับเรื่องแรกถามว่าแรงไหมแรงเล่น จี ที เอ ห้า ความละเอียดขนาดนี้แล้วก็ปรับค่า preset ขนาดนี้ได้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนเล่นเกมนะว่าถ้าเกิดใครที่เอาไปใช้เล่นกับจอ Full เอช ดี ถ้าความละเอียดแค่นั้นเหลือๆคุณยังสามารถปรับเพิ่มค่าความละเอียดได้อีกในบางส่วนบางจุดด้วยซ้ำไปเฟรมก็จะอยู่ช่วงสักสามสิบกว่าสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าประมาณนี้ นะฮะต้องลองดูกันเองครับผมมองว่า น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับสำหรับ สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับทีนี้ครับแรงกว่าตัวไหนแรงสู้ตัวนั้นตัวนี้ได้หรือเปล่า ผมบอกให้เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องถามมันเยอะ แรงกว่า เก้าหกศูนย์ แต่ถามว่าถึง เก้าเจ็ดศูนย์ ไหม แหม่มันอีกนิดนึงอ่ะ มันยังอีกหน่อยนึง นะฮะและทีนี้ครับเรื่องของราคายังไม่ทราบจริงๆเพราะว่ายังไม่มีขายในบ้านเรา แต่คิดว่าเร็วๆนี้ครับ น่าจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แหละน่าจะได้เห็นกันแล้ว ผมว่าราคามันน่าจะอยู่สัก เจ็ดแปดพัน ไม่น่าเกินนี้ แต่ถ้าเกินก็เกินไม่เยอะ ถึงเยอะก็เยอะไม่มาก อ่ะ แค่นี้พอ เจ็ดแปดพัน ไม่น่าข้าม เก้าพัน หรอกนะฮะ ลองดูครับ สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ ฝากไว้อีกหนึ่งตัว กลับมาถึงตัว Sapphire ตัวนี้นะครับ Nitro ผมมองว่าการ์ดสวยขึ้นนะ โดยเฉพาะ backplate ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าพัดลมจะใหญ่กว่า Nitro เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ เป็น Dual X คู่แบบนี้ เรื่องของพัดลมเวลามันทำงานแบบ auto นะ ไม่ได้ยินเสียง แต่พอเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณนะครับ คุณจะปรับมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ความเย็นได้อยู่ครับนะฮะ เท่าที่เห็นตามที่ test เลยครับ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ full load แบบนี้ได้แล้ว แต่ต้องอยู่ห้องแอร์นะ ห้องแอร์วันนี้เราเย็นนิดนึงครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ตามนี้ อย่าลืมครับ ฝากเอาไว้ ขอบคุณ AMD ด้วยครับที่ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเรา ขอบคุณ System Test Bed ครับนะครับ บอร์ด Gigabyte RAM Team Group นะครับ Power Corsair Mouse Keyboard ตัวนี้ครับ Mad Catz อ่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าด้วย ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ไลค์ Subscribe แชร์ ตอนนี้ยอด Subscribe ใน YouTube Channel เราเยอะมากๆแล้วขึ้นแบบน่าดีใจอ่ะ ขอบคุณทุกๆคนด้วยจริงๆ สุดท้ายเลยครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน Thank Com สวัสดีครับ